โรงเรียนบ้านบึงหมัน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยมีนายสุวัฒน์จันทร์สุข นายอำเภอชุมแสงเป็นประธานเปิดโครงการ นายไพฑูรย์อินนางกรรมการสถานศึกษา นางสาวบุญยธิดายาอิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมแสง สภ.ชุมแสง หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งประชาชนบ้านบึงหมันเข้าร่วมในพิธี นางสินีมาศเหมือนทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงหมัน กล่าวว่าเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โรงเรียนบ้านบึงหมัน จึงได้จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยบุคลากรครู ร่วมกับผู้นำชุมชน กรรมการสถานศึกษา ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 400 ต้น ในพื้นที่รอบโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการป้องกันรักษาทรัพยากรป่าไม้ที่เหลือให้คงอยู่ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรมในพื้นที่ คืนความอุดมสมบูรณ์ให้ป่าไม้ โดยโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากโครงการปลูกป่าคืนแผ่นดิน ลูกของกินคืนธรรมชาติ โดยหลวงปู่นิพานิพาทโร ครูบาน้อยอนุตตโร และคณะลูกศิษย์ร่วมกิจกรรมดังกล่าว อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน